ข้าวหอม ข้าวหอม กระรอกตัวนี้นะครับ ในตอนเล็กๆแม่ของเขาครับ คาบเอากระรอกตัวนี้มาให้ เจ้าของก็เลยเลี้ยงมาแต่ตัวเล็กๆนะครับตัวนี้ อายุน่าจะได้ประมาณสัก2 เดือน นะครับตัวนี้ครับ แม่ตอนที่คาบมามันมีมดกัดอยู่นะครับแล้วแม่ก็คาบ เอาลูกมาวางไว้ให้ เจ้าของบ้านก็เลยเลี้ยง ตอนนี้ ชักเริ่มดื้อแล้ว เนี่ยครับดื้อ ไอ้ดื้อไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อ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  กระรอกน้อยตัวแสนซน กระรอกน้อยแสนซนนั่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 นออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกไหมออกมาไหมออกมาไหมออกมาไหม ออกมาไหมออกมาแล้วครับกระรอกมาแล้ว มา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  จับจับอย่าอย่าอย่าดูดิอย่าหนีนะ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว ทำอะไรลูกกัดเลยกัดเลยกัดไม้โอ้ นี่กำลังกัดไม้อยู่นะมามากระโดดมากระโดดมา ข้าวหอมมามาข้าวหอมมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมานี้อย่าไปอย่าไป ข้าวหอมมานี่ ยังไม่ได้ยินอีกข้าวหอม ข้าวหอมได้ยินไหมเนี่ยหืม ข้าวหอมกินอะไรอยู่ข้าวหอมกินอะไร หืม ข้าวหอมกินอะไรแกหอมกินอะไร กินอะไรอะกัดอะไรเนี่ย โอ้กัดไม้อะข้าวหอม แทะไม้ ข้าวหอมกำลังกัดไม้นะครับกำลังแทะอยู่เลย <coughs> เนี่ย กำลังแทะไม้เล่นอยู่เลยเนี่ยโอ้ โหเจอรูแล้วครับเจอรูกระรอกก็แทะไม้อะไรแทะเล่นอยู่เลยเนี่ย แทะอยู่เลย
ส่งมาให้โป๊ยไปดู โป๊ยไปดูเลย
เนี่ยครับกระรอกน้อย ชื่อ ข้าวหอม กำลังแทะไม้อยู่เลยครับนึกว่าเป็นอะไรแทะอยู่เลย กัดแทะไม้อย่าเล่นอยู่เลย เอาแทะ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  แทะแทะอย่าเลยเอาดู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 จื้อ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  ไปแล้วครับกระรอกน้อยข้าวหอม
หมา
เอาหาพี่ปุ๊กหน่อยเร็ว พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเลี้ยงกระรอกน้อยเร็ว
อะไรครับ ไอ้พี่ผมไม่กินแล้วนะ
ฮะ
ไม่กิน ของ
ข้าวหอมอย่าซนสิข้าวหอมอย่าซน ข้าวหอมอย่าซนรู้ไหมอย่าซน แฮะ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 มุดมุดมุดเข้าไปมุดเข้าไปรูมุดเข้าไปในรู มุดมุดเอ้ยมุดไปเรียบร้อยแล้วหายไปเลยครับในรู
ได้ เข้าไปในกรง
ข้าวหอม
มันหารูนอนมันเลย
ข้าวหอม
นะนอนเดี๋ยวนอนหลับอยู่ในนั้นเนี่ย
อ๋อหายไปไหนแล้ว ข้าวหอมหายไปในรูแล้วโผล่หัวแล้วครับโผล่หัวแล้ว แนะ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  แนะแนะอันนี้นะครับเจ้าของ
จะให้มันกินพริกเดี๋ยวจะให้มันกินพริก
ก็หอมนี่เจ้าของคนนี้คือเจ้าของก็หอม สาวมาเลี้ยงแต่ตัวเล็กๆเลยเนี่ย แม่ก็หอมนะเอาคาบลูกมาให้ เลี้ยงแต่เล็กๆเลยครับเนี่ยตัวนี้
<coughs> บ่ายไม่มีอะไรกลับบ้านน้อง
ป้อนนม
มีไหวขึ้นเหลือเกิน
ป้อนนมชอบกินชอบ
ชอบกินไก่
กินไก่อ๋อชอบกินไก่
<laughs>
แต่พอดีเจ้าของบ้านนี้เขา เป็นร้านค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่
นี่เอาให้มันในหม้อเนี่ยหยิบให้มันอันนี้
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นั่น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 ข้าวหอมกินก็กินไก่แล้วข้าวหอมกินไก่อ้าวกินไก่กินไก่ กินไก่หน่อย
ทีม เราโหแต่เช้ารอบไปกี่ชิ้น
มันจะเข้าไปนอนในหลัง
หลายชิ้นแล้ว
อ๋อมันอิ่มแล้วทีท่า
เออแม่ให้ชิ้นใหญ่ๆงั้นเลย
นอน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 
<laughs> ข้าวหอม ข้าวหอม
จะขึ้นตัวเหมือนไหม
โดดดื้อ
เออ ดูฝาดูหางนี่ดูหางเลยนะ
<laughs>
ดูหางเลยสวยอ่ะ
อืม
เนี่ยโตโตโตมันเป็นพุ่มเลย
โอ้ยกลัวกลัวกลัว
โดดหนี
ตกใจ
กระโดดเลย
พ่อเมียกระโดดไปนู่นนะไปหาตะกุปีงับไม่งับมันตะคุบมอง
มานี่หอมมา
พี่หมูครับข้าวเตี๋ยว ครับผม
นี่ไม่ไปซื้อของเหรอ
อย่า อย่าลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวหมากัดรู้ไหม หมากัดหมากัดหมากัด หมากัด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 เดี๋ยวหมากัด ข้าวหอมข้าวหอมข้าวหอมมาได้มาเร็วเร็ว
โอ้ยทำไมนะก็เปิดเพลงให้กูฟังที ก็ฟัง มึงร้องเพลงแล้ว
ไปเข้าไป
ร้องเพลง <laughs> ก็มึงฟังเพื่อนมึงร้องเพลงหรือว่า